เป้าหมายบอลโลกมาดามแป้งนายกสมาคมดิวเด็กลูกครึ่งแมนยูร่วมทัพช้างศึก U17 ลุยชิงแชมป์เอเชีย มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ติดต่อทาบทาม silvamexes กองหน้าดาวรุ่งลูกครึ่งไทยเวลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาติดทีมชาติไทยอายุไม่เกิน 17 ปี หลังจากมีภารกิจสำคัญเตรียมทีมลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียระหว่าง 3-20 เมษายนปีหน้า โดยขณะนี้ประสานไปที่นักเตะไปที่เรียบร้อยแล้ว เบื้องต้น silvamexes ตอบรับพร้อมกับเข้าร่วมแคมป์ทีมชาติไทย U17 ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 นี้ หลังครอบครัวมีแผนเดินทางกลับมาประเทศไทยพอดี ในช่วงเวลาดังกล่าว รวมถึงดำเนินการในเรื่องเอกสารส่วนตัว ซึ่งมาดามแป้ง นายกสมาคมพร้อมให้ความช่วยเหลือดูแลและสนับสนุนเต็มที่สำหรับศึกชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้าย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี จะทำการจับสลากแบ่งสายวันที่ 23 มกราคม 68 นี้ ก่อนแข่งขันที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ระหว่าง 3-20 เมษายน 68 โดยจะคัดเอา 8 ทีมได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลโลก 2025 ที่ประเทศกาตาร์ระหว่าง 5-27 พฤศจิกายน 2568 ปัจจุบัน silvamexes อายุ 15 ปี เล่นในตำแหน่งกองหน้ากึ่งปีก เป็นลูกครึ่งเวลไทย โดยมีคุณแม่เป็นคนนครสวรรค์ และถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลอังกฤษ หลังย้ายจากอิปสวิชมาเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามาเล่นในทีม U16 พร้อมเสื้อหมายเลข 7